สวัสดีครับ แฟน Facebook แฟน ในช่องทาง YouTube นะครับแฟนเพจทนายกรกฎ ต้องขออภัยที่ห่างหายจากช่องไปนาน เนื่องจากทนายกรกฎได้ ทำ คดีเป็นทนายฝ่ายจำเลยในหมวดของคดีเช่าซื้อก็คือคดีไฟแนนซ์นะครับ วันนี้มีประเด็นหลักที่จะเข้ามา แชร์ประสบการณ์แล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่ กำลังประสบ กับปัญหาถูกไฟแนนซ์ฟ้อง ความจริงแล้วการฟ้องคดีของไฟแนนซ์ในทุกวันนี้นะครับค่อนข้างจะรวดเร็วเพราะว่า ทางศาลยุติธรรมเองได้เปิดระบบเขาเรียกว่า e-filing นะครับ e-filing ก็คือการส่งคำฟ้องส่งเอกสารของฝ่ายโจทก์นะครับ เข้าในระบบ คอมพิวเตอร์ของศาล ซึ่ง ทนายผู้ ทำคำฟ้องผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับหรือโจทก์เนี่ย ไม่ต้องเดินทางไปที่ศาล อยู่ที่สำนักงานนะครับก็ยื่นเอกสารเข้าได้เลยนะ ฉะนั้น คดีของไฟแนนซ์จะถูกฟ้องเร็วกว่าปกตินะครับโดยเฉพาะในยุคหลังโควิดนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ซึ่ง ปัญหาทางเศรษฐกิจ เข้ามาสมทบอีก ทำให้ มีแนวโน้มในปี 2566 ถึง 67 ต่อเนื่องเนี่ยนะครับมีคดี ไม่ใช่ว่ามีคดีคือมี สถิติของผู้ที่เช่า ผ่อน เช่าซื้อรถแล้วก็ผ่อนอยู่เนี่ยแต่ผิดนัดแล้ว3งวด ติดต่อกันนะครับ พร้อมที่บริษัทจะบอกเลิกสัญญาแล้วเนี่ยถึง 400,000 กว่ารายนะครับอันนี้นะถึงเดือน สิงหา 2565 นะครับ2565 นี่ก็คือ ความเป็นไป ของบริบททางเศรษฐกิจฉะนั้น เราจึงต้องมาให้ความรู้กันมาแชร์ประสบการณ์กันไว้ก่อน เมื่อคุณได้รับหมายศาล เมื่อคุณได้รับหมายศาลนะ สิ่งที่ไม่ควรทำมากที่สุด เมื่อได้รับหมายศาลนะ ก็คือการไปไกล่เกลี่ย อันนี้เป็นทัศนะส่วนตัวนะ คืออย่างเงี้ยเวลาไฟแนนซ์เขาฟ้องคดีเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าหมายเรียกพร้อมสำเนาคำฟ้องส่งมาให้เรา นะครับในหมายเรียกเขาก็จะ บอกว่าหมายให้ไปทำอะไรวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ คือเขาเขียนมาหลายอย่างนะในหมายศาลนะในหมายเรียกเนี่ยก็เยอะแต่คำแรกที่มันขึ้นก็คือ ไก่เกลี่ย นะครับ และคำต่อไป ยื่นคำให้การ คำต่อไปสืบพยานโจทก์ มันจะมีถ้าเขียนเป็นสไลด์ได้มันก็จะทับกันทับยื่นไกล่เกลี่ยก่อนแต่คนที่ได้รับหมายศาล เข้าใจว่าครั้งแรก ไปคือเราไปไกล่เกลี่ยเท่านั้น ทนายกรกฎจึงบอกว่า ในคดีไฟแนนซ์นะ ไม่เกี่ยวกับคดีอื่นนะ คดีไฟแนนซ์ฟ้องเนี่ยนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำที่สุดในทัศนะของทนายกรกฎ และก็เพื่อประโยชน์ ของผู้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องเนี่ยก็คือการไกล่เกลี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นรู้ไหมครับ คดีไฟแนนซ์ฟ้องมันจะไม่เหมือนกับคดีเงินกู้ไม่เหมือนกับคดีบัตรเครดิตหรือคดีแพ่งอื่นๆ ไม่เหมือนยังไงไม่เหมือนเพราะ ความเสียหายที่เขาฟ้องมามันเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขฝ่ายเดียวและยังไม่มีความแน่นอน กล่าวคือ ไฟแนนซ์ฟ้องเนี่ยเขาอาศัยตัวเลขจากการที่เขายึดรถจากเราไปแล้วการที่ได้รับรถคืนจากเราไปแล้ว แล้วเอาไปประมูลขาย การไปประมูลขายนะครับแล้ว ขายได้เท่าไหร่เอามาหักด้วย หนี้ตามบัญชีเช่าซื้อที่เราค้างอยู่ นะครับเสร็จแล้วก็มาเรียกเอากับเรา เนี่ยที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวเลขฝ่ายเดียว บางทีนะครับมันไม่เป็นธรรมกับเราเอาซะเลย นะครับ ทนายกรกฎจึงบอกว่าสิ่งแรกที่ไม่ควรทำเลยคือการไปไกล่เกลี่ย ใช่ละว่าคุณไปศาลเมื่อคุณได้รับหมายคุณ ต้องใช้สิทธิ์ของคุณ นะครับ อย่างน้อยที่สุดนะ ถ้า เราไม่สู้คดี อาจจะไม่รู้เรื่องอาจจะไม่มีเงินอาจจะไม่มีทนาย อะไรก็แล้วแต่ ให้ศาลพิพากษาไปดียังดีกว่า เพราะศาลยังมีส่วนลดมีอะไรโน่นนี่นั่นให้หลายตังค์ นะครับ ถ้าเราไม่สู้คดีนะ แต่ถ้าเราได้รับหมายศาลแล้วถ้าเราจะสู้คดี เป็นสิทธิ์ของเรา เป็นสิทธิ์ของเรานะครับไอ้นั้นน่ะเราควรจะหาทนายยื่นคำให้การต่อสู้คดีมันสู้อะไรได้บ้าง นะครับ คดีที่สู้ได้เนี่ย ประเด็นที่สู้ได้นะในคดีผู้บริโภคนะครับใน คดีผู้บริโภค มันยังมีประเด็น บอกกล่าวไม่ชอบ สัญญาเลิกกันโดยปริยายบอกกล่าวไม่ชอบเนี่ยเราไม่ต้องรับผิดชอบ ค่าขายขาดราคา นะครับ สัญญาเลิกกันโดยปริยายเราก็ไม่ต้องรับผิดชอบในการขายขาดราคา นะครับ ขายไม่ชอบก็ทำให้เราไม่ต้องรับผิดในค่าขายขาดราคา นะครับในค่าขายขาดราคา นะ เมื่อเราไม่ต้องรับผิด <coughs> เรา ต้องทำไงอ่ะก็สู้คดีถ้าเราไม่อยากรับผิดแต่ถ้าหากเราจำเป็นต้องรับผิดตัวเลขนั้นมันต้องเป็นธรรมกับเราตัวเลขต้องเป็นธรรมนะเพราะในการสู้ คดีไฟแนนซ์เนี่ยนะครับหนึ่ง สู้ไม่ต้องชำระสู้ให้ยกฟ้องด้วยเหตุบอกกล่าวไม่ชอบสู้ด้วยให้ยกฟ้องด้วยการไม่มีอำนาจฟ้องของโจทก์นะสู้ให้ยกฟ้องเพราะเหตุขาดอายุความ พวกนี้นะครับทำให้เราไม่ต้องชำระแต่อีกสู้อีกประเด็นหนึ่ง เราต้องรับผิดแต่ รับผิดไม่ต้องเต็มตามที่เขาเรียกร้องเขาเรียกว่าเรียกสู้แบบต่อสู้สูงเกินส่วนหมายความว่า สู้ให้มันลดลงอ่ะ โจทย์เรียกมาสูงเกินส่วน ทำไมเราถึงบอกว่าสูงเกินส่วนเพราะ ไฟแนนซ์เนี่ยนะครับเวลาเราไปทำสัญญาเช่าซื้อรถเนี่ยเขาจะบวกดอกเบี้ยอะไรรวมไว้ล่วงหน้าตามจำนวนงวดที่เราตกลงกันเช่น72งวดอย่างเงี้ยนะครับ นั่นหมายความว่าค่างวดแต่ละงวดมันบวกด้วยภาษีบวกด้วยอะไรเข้าไปเรียบร้อยแล้วผลประโยชน์ของเขาเรียบร้อยแล้ว นะครับถ้าสัญญามันเลิกกันก่อนเราก็ไม่ต้องไปปฏิบัติตามสัญญานั้นเพราะสัญญามันเลิกกันไปแล้ว เขาจะฟ้องเรียกให้เราชำระราคาตามสัญญาเช่าซื้อไม่ได้จำไว้นะครับ ไฟแนนซ์ไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องให้ เราผู้เช่าซื้อเนี่ย รับผิด เต็มตามสัญญาเช่าซื้อไม่ได้เพราะว่าสัญญาที่เลิกกันแล้วเนี่ยจะไปบังคับให้เราปฏิบัติตามไม่ได้แต่สิ่งที่เขาฟ้องเรียกได้ก็คือการเรียกค่าเสียหาย ซึ่งต้องเป็นค่าเสียหายที่แท้จริงด้วยนะครับซึ่งต้องเป็นค่าเสียหายที่แท้จริง ค่าเสียหายที่แท้จริง <coughs> ก็คือ ค่าเสียหายที่ ศาลจะไปดู นะครับหรือทนายที่สู้คดีให้จะไปดูว่าเงินลงทุนเขาเท่าไหร่ เงินลงทุนของเขาเท่าไหร่ในคดีนี้เราส่งมาแล้วกี่งวดขายเราได้กี่บาท นะครับ ฉะนั้น ถ้าหาก คดีนั้นมันไม่สามารถที่จะสู้ให้ยกฟ้องไม่สามารถที่จะสู้ให้ไม่ต้องชำระไม่ต้องรับผิดเนี่ยได้ ทนายก็ต้องหาวิธีลงให้ลูกความ นะครับก็คือสู้ให้ตัวเลขมันเหลือต่ำที่สุด นะครับแต่ในประเด็นนี้ในประเด็นที่ว่าสูงเกินส่วนเนี่ยส่วนมากศาลก็จะดูให้เราอยู่แล้ว นะศาลจะดูให้ นะครับ ฉะนั้นทนายกรกฎจึงเอาคลิปนี้มาเล่ากับเราว่า สิ่งแรกที่ไม่ควรทำเมื่อได้ รับหมายศาล เมื่อที่เราจะไป ตามศาลนัดเนี่ย สิ่งแรกที่ไม่ควรทำเลยก็คือไม่ควรไกล่เกลี่ย อันนี้เป็นทัศนะส่วนตัวนะท่านรับฟังไว้ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ได้นะครับเพราะบางคนเนี่ยนะครับ มีความสะดวกทางการเงินก็รับได้นะ ถ้าไปคุยกับเขาตกลงกันได้เราสะดวกทางการเงินเราคิดว่าเราไปไหว ก็รับได้ไม่เป็นไรแต่ส่วนมากขณะที่มีรถอยู่ยังไปไม่ไหวเลยนะครับแล้วจะไปทำสัญญาไกล่เกลี่ยผ่อนชำระรายเดือนผมว่า ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ นะ ฉะนั้นเพื่อความยุติธรรมเพื่อความยุติธรรมนะของตัวเราเองของตัวผู้เช่าซื้อเองเนี่ยอย่าเพิ่งไกล่เกลี่ยถ้าจะสู้ก็สู้ไปเลย ถ้าคิดว่าไม่สู้ก็ให้ศาลพิพากษาให้ แต่ถ้าระหว่างให้ศาลพิพากษาให้เลยกับสู้คดีอันไหนดีกว่ากันผมบอกเลยครับว่า ให้ทนายยื่นคำให้การต่อสู้ให้ย่อมดีกว่าเพราะอะไรเพราะหนึ่ง คดีนี้หมวดเนี้ยมันมี คดีจำนวนมากอยู่ที่ศาลนะครับฉะนั้นจะให้ผู้พิพากษามาดูให้แบบละเอียดละออเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะแต่ละท่านดูคดีแต่ละวันเนี่ยนะครับ 20-30 เรื่อง นะ20-30 เรื่องแล้วที่แต่ละเรื่องเอกสารไม่ใช่น้อยๆแต่ทนายความที่เขาเข้าไปดูให้เราเนี่ยที่เรา จ้างมาดูคดีให้เขาดูคดีเดียวหรือ2คดีแค่นั้นนะครับนั้นความละเอียดละออมันจะลงไปการยื่นคำให้การก็คือการชี้ช่องให้ผู้พิพากษาเห็นว่า เราไม่ต้องรับผิดแบบไหนอย่างไร เป็นเหตุเป็นผลทางข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงนะครับเมื่อศาลเห็นพ้องต้องกันกับทนายที่ยื่นคำให้การศาลก็จะพิพากษาให้ตามนั้น นะครับอันนี้เป็น คลิปเป็นคู่ เขาเรียกว่า เป็นวิธีการรับมือกับปัญหาถูกไฟแนนซ์ฟ้องนะครับไฟแนนซ์ฟ้องต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะอย่าลืมนะครับไฟแนนซ์ฟ้องต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะนะครับมีปัญหาปรึกษาทนายกรกฎหรือปรึกษาสำนักงานทนายที่อยู่ใกล้บ้านเราไม่รู้จักใครไปปรึกษาสำนักงาน สภาทนายประจำจังหวัดนั้นๆนะครับมีนะครับแต่ถ้าอยากปรึกษาออนไลน์คุยโทรศัพท์คุยไลน์กับทนายกรกฎก็เบอร์โทรขึ้นไว้ให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้คุยกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ